กล่าวกันว่าหนึ่งในความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ก็คือการถูกปฏิเสธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถูกปฏิเสธจากคนรักเพื่อนร่วมงานไปจนถึงเจ้านาย นั่นก็หมายถึงการถูกให้ออกจากงาน หรือว่าการตกงานนั่นเอง อย่างไรก็ตามในสภาพเศรษฐกิจที่เรียกได้ว่าต้องเผชิญกับวิกฤตหนักสาหัสที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปีเนี่ย การตกงานก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้สำหรับทุกคนนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน แม้ว่าจะรู้ดีว่าคงช่วยอะไรได้ไม่มาก เพราะต่างคนก็ต่างมีเงื่อนไขชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระของคนที่โชคร้าย ต้องมาตกงานในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับการนำเสนอสินเชื่อคนตกงาน หรือว่าเงินด่วนคนตกงานมาดูกันเลยครับ สำหรับสินเชื่อคนตกงานประเภทแรกที่ผมอยากแนะนำก็คงหนีไม่พ้นสินเชื่อคนตกงานธนาคารออมสิน ซึ่งอยู่ในรูปของสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เพื่อแลกเงินสด โดยมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าแม้ว่าเราจะจำนำทะเบียนไปแล้ว เราก็ยังมีรถมอเตอร์ไซค์ใช้งานอยู่เช่นเดิมนะครับ ที่สำคัญเนี่ยยังใช้เวลาไม่นานในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ เท่าที่ดูมาเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ทำให้ได้รับเงินเร็ว เหมาะสำหรับคนตกงานที่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการใช้เงินก้อนจริงๆ ผู้สนใจอยากสมัครสินเชื่อคนตกงานก็สามารถสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับ หรือว่าจะสมัครผ่านเว็บไซต์ออมสินหรือว่าแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้ เช่นเดียวกับธนาคารออมสิน อีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งของคนที่ต้องการเงินด่วนคนตกงานก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเงินเทอร์โบ ทั้งสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ และก็สินเชื่อทำจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นที่เราสามารถรับวงเงินเต็มจำนวนได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องเช็คบูโร แล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้นะครับ สามารถสมัครได้ที่เงินเทอร์โบทุกสาขา เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเงินช่วยเหลือคนตกงานในลักษณะเงินก้อนพร้อมใช้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังสามารถใช้รถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยในการหาเลี้ยงชีพหรือว่าหาช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆได้อยู่เช่นเดิมนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสมัครสินเชื่อคนตกงานเงินเทอร์โบก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยสินเชื่อของบริษัทเงินเทอร์โบเนี่ยยังค่อนข้างใหม่ อาจจะทำให้มีสาขาให้บริการไม่ครบทุกจังหวัดนะครับ ซึ่งทำให้เรามองไปที่สินเชื่อตัวต่อไป ซึ่งก็คือสินเชื่อที่ในนาทีนี้เนี่ยคงไม่มีสินเชื่อไหนที่ได้รับความนิยมไปกว่าสินเชื่อ Nano Finance ของเมืองไทย Capital นะครับ ที่มีจุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือไม่จำเป็นต้องค้ำประกัน ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่เช็คบูโร ไม่เช็คแบ็คลิสต์ ที่สำคัญก็คือสมัครวันนี้เนี่ยได้เงินวันนี้เลย โดยเฉพาะลูกค้าหน้าใหม่ที่ไม่เคยมีประวัติผิดนัดชำระหนี้กับเมืองไทย Capital มาก่อนนะครับ อันนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ ว่าสำคัญมากๆเลยว่าสำหรับลูกค้าใหม่ทุกท่านที่สมัครกู้เงินกับเมืองไทย Capital ผ่านได้เงิน สามพัน หรือ ห้าพัน บาทเนี่ยรักษาเครดิตให้ดีๆนะครับ เพราะว่าจะหาแหล่งเงินกู้ถูกกฎหมายที่อนุมัติง่ายแบบนี้เนี่ยมันยากมากๆนะครับ ต่อซึ่งทำให้ ทริคสำคัญก็คืออย่างน้อยเนี่ยเรามีเงินเดือนเรามีเงินเหลือติดบัญชีเนี่ยอย่างน้อยเดือนละห้าร้อยบาทไม่ว่าเราจะตกงานหรือว่ามีงานทำก็ตามเนี่ยก็จะมีโอกาสในการสมัครสินเชื่อนาโนกับเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยผ่านได้นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อเท่าที่ได้ดูรีวิวแล้วก็คอมเมนต์ของเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ที่คลิปนะครับก็เลยทำให้ผมได้ทราบข้อมูลอีกชุดหนึ่งก็คือความยากง่ายในการปล่อยสินเชื่อของเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยจะมีความแตกต่างออกไปในแต่ละสาขาแล้วก็แต่ละพื้นที่นะครับซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในจังหวัดเนี่ยที่มีสาขาของเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยค่อนข้างเยอะผมก็แนะนำเลยครับว่าเตรียมเอกสารไปสมัคร แต่ละสาขาได้เลยไม่จำเป็นว่าเราสมัครสาขานี้แล้วถูกปฏิเสธเราจะไม่มีสิทธิ์ในการไปสมัครสาขาอื่นนะครับเพราะว่านโยบายการอนุมัติสินเชื่อของแต่ละสาขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเรามารวบรวมข้อมูลแล้วเนี่ยสินเชื่อเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยก็ยังเป็นสินเชื่อที่คนตกงานเนี่ยสามารถสมัครได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้เอกสารอะไรมากมายมีบิลค่าไฟฟ้าที่มีชื่อเราก็สมัครได้คนที่เป็นเกษตรกรหรือประกอบอาชีพอิสระไม่ว่าจะหาบเร่แผงลอยหรือว่าเป็นเกษตรกรมีสมุดเล่มเขียวก็สามารถสมัครกู้เงินกับเมืองไทยแคปิตอลได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยยังมีสินเชื่อจำนำทะเบียนรถแล้วก็รถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์อีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวสินเชื่อตัวนี้เป็นจุดขายมาตั้งแต่ตอนที่เมืองไทยแคปิตอลเนี่ยยังเป็นเมืองไทยลิสซิ่งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้เลยว่าสมัครไม่ยากแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเงินด่วนอย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่สนใจอยากสมัครสินเชื่อเงินด่วนกับเมืองไทยแคปิตอลก็สามารถดูรายละเอียดการสมัครใต้คลิปเลยนะครับ ทั้งสามสินเชื่อที่ผมแนะนำในวันนี้เนี่ยอาจจะรับประกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าคนตกงานเนี่ยจะสามารถสมัครได้แต่เมื่อสำรวจความเห็นจากแหล่งต่างๆคนที่ยืมเงิน ได้จริงเนี่ยรวมทั้งคนที่เดือดร้อนตกงานแล้วก็สมัครสินเชื่อต่างๆเนี่ยไม่ได้เนี่ยมันก็พอที่จะพูดได้ว่าสินเชื่อเหล่านี้มีโอกาสที่จะทำให้เราได้รับเงินฉุกเฉินเนี่ย สามพัน ถึง ห้าพัน บาท อย่างกระทันหันนะครับในกรณีที่เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วนจริงๆหากท่านใดมีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้ผมก็จะสามารถ ลองทำคลิปมาตอบคำถามดูนะครับสำหรับวันนี้เว็บไซต์ บี เค เค เลิฟโฮโร ดอท คอม ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ How to Review สินเชื่อการเงินการลงทุนและวิธีการหาเงินรูปแบบต่างๆก็สามารถกด Subscribe ช่อง Bkklovehoro ไว้ได้นะครับจนกว่าเราจะพบกันอีกขอบคุณและก็สวัสดีครับ